แม่นกน้อยเหรอเรารู้สึกว่าแม่นกน้อยเป็นคนที่มืออาชีพมากๆอยู่แล้วเนาะเวลาเราเล่นกับเขาเรารู้สึกว่าเขาแบบเข้าถึงบทจริงๆแล้วก็เหมือนทำการบ้านมาว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนละครแบบไหนตัวละครจะต้องรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยพอ action ปุ๊บเขาวิ่งตามความต้องการไปได้เลยมันทำให้เราอะทำงานง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากร่วมงานอีกแล้วก็ที่จริงอยากไปลองดูว่าตอนที่แม่นกน้อยขึ้นเวทีจะเป็นยังไงเพราะว่า character เขาเป็น character ที่เป็นได้หลากหลายอ่ะเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งอยากไปนั่งดูว่าเขาเป็นหมอลำแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็นซีนที่เราทะเลาะกันเราทำลายข้าวของทุกอย่างที่แม่นกน้อยเนี่ยเขาห่วงเนาะเขาเล่นดีมากเราตกลงแล้วว่าแม่ทุบผมได้เลยนะพอถึงซีนนั้นเขากราบลงไปบนพื้นแล้วก็แบบพูดในสิ่งที่ dialogue ไม่มีแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบใจสลายอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้ทำให้ซีนนั้นผมรู้สึกว่าเป็นซีนที่ผมประทับใจแล้วก็น่าจะเป็นซีนที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนก็ฝากให้ทุกคนไปดูซีนนี้ในตาโขนด้วยนะครับอย่าด่าจอยเยอะนะครับ